ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูรถหน้าร้านกันนะคะ ร้านเราอยู่ที่บ้านสวนชลบุรี ใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้าใกล้ก็มาได้นะคะ อยู่ไกลบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ และส่งรถให้ฟรีแบบนี้เพื่อนๆโดนใจไหมคะ นี่นะคะ แถมยังมีบริการหลังการขายให้ยาวๆเลยนะคะ อ่าในการออกรถ เก้าเก้าเก้า นะคะ เราก็สามารถนะคะใช้เป็นโปรพิเศษนะคะในการออกรถฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบได้เลยนะจ๊ะอ่ะคันนี้ก็มาดูกันนะคะเป็นรถหน้าร้านสวยๆค่ะ Honda Civic เอฟ เค หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะเป็นรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ พร้อมจัดมาให้นี่ค่ะ รถสีดำนะคะสเกิร์ตนะคะสีแดงแบบนี้มาให้ กระจังหน้านะคะเท่ๆแบบนี้ค่ะ Daylight นะคะ ไฟ Daylight ไฟตัดหมอกให้ครบชุดเลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี i-VTEC นั่นเองนะคะ คันนี้ค่ะได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆนะคะ คันนี้ก็ได้ยางมิชลินมาให้ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกมาให้แล้วนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ ทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยนะคะ นี่คันนี้นะคะก็เป็นรุ่น Hatchback นะคะ รถ ห้า ประตูที่จะบอกว่าขับดีช่วงล่างดีเวอร์ นี่ค่ะ Civic นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะ ได้กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังให้ครบชุดแบบนี้ค่ะ ประตูท้ายนะคะก็สามารถแตะปุ่มยางเปิดปิดขึ้นไปได้เลย แบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในก็ได้พื้นที่กว้างๆมาให้ด้วยนะจ๊ะ ม่านกั้นโซนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ รถที่ร้านรับประกันไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยไหมจ๊ะ สวยจริงๆเลยนะคะ สวยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในนะคะ นี่นะคะ ภายในได้พื้นที่นะคะ ของผู้โดยสารที่แบบนั่งได้สบายเลยนะคะน่านั่งมากอ่ะ ขอลองนั่งหน่อยนะคะ นั่งได้สบายจริงๆทุกคน องศาทุกอย่างมันได้หมดเลยนะคะ ที่เดินทางกันแบบสบายๆค่ะ มาพร้อมที่พักแขนที่วางแก้วสองตำแหน่งตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวซูมเอาให้ดูกันนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านหลังนั่งได้สบายไม่ไม่อึดอัดเลยนะคะสำหรับรถห้าที่นั่งที่ทำมาแบบได้กว้างขวางมากๆ เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ มาพร้อมกับไฟตรงกลางเก๋งแบบนี้มาให้ด้วยจ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งคนขับกันเลยดีกว่าจ้า ที่นั่งคนขับนะคะ เพื่อนๆจะได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้านะคะแปดทิศทางแบบนี้มาให้ด้วย นี่นะคะได้เบาะนะคะ คู่กันแบบนี้นะคะ สวยๆเลย เบาะหนังเย็บตะเข็บสวยๆนะคะ มีแอร์แบ็กด้านข้างมาให้ด้วย ขึ้นรถเลยดีกว่าค่ะ มาเป็นคนขับกันบ้างนะคะ คันนี้ก็มีปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless พกขึ้นมาก็สามารถกดปุ่มเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยนะคะ นี่ได้พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน Cruise Control อยู่ตรงนี้ Paddle Shift อยู่ตรงนี้นะคะ ซ้ายและขวาตรงนี้มาให้นะคะ แล้วก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้เลยนะคะ ปรับเสียงขึ้นได้นะคะ มาในส่วนของคอนโซลกันบ้าง นี่เพื่อนๆจะได้คอนโซลที่กว้างนะคะ มินิมอลสุดๆเลย ได้จอตรงกลางเป็นจอทัชสกรีนนะคะ สามารถปรับนะคะแอร์ตรงนี้ได้เลยนะ จิ้มที่หน้าจอได้เลยนะคะ แรงลมทิศทางอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ค่ะ จะมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้านล่างนะคะ วางโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ได้เลยค่ะ โซนเกียร์นะคะ เพื่อนก็จะมีเกียร์สปอร์ตตรงนี้มาให้ เบรกมืออยู่ตรงนี้ เบรกโฮอยู่ตรงนี้ให้แล้วนะคะ เบรกมือเบรกโฮนะ Econ Mode อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโหมดประหยัดพลังงานรักสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ นี่ Book Service ก็ติดรถมาให้ด้วยเพื่อนๆค่ะ คันนี้สวยจริงๆ สวยเนียบมากๆเลยนะคะ นี่ได้ชุดเบาะสวยๆนะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ก็เป็น Civic เอฟ เค Turbo หนึ่งจุดห้า ปี สิบแปด นะคะ ราคาดีมากๆนะคะ วันนี้เอาไปเลยที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดไปเลยนะจ๊ะ สวยขนาดนี้นะคะ ไม่รักพี่เขาได้ยังไงนะ โอ้โหนะคะ นี่ <laughs> มานะคะ เป็นเจ้าของกันได้ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ